บุญไม่ช่วย มีผัวเมียคู่หนึ่ง แต่งงานกันมีความรักกันดีดี ขยันทำมาหากินขยันหมั่นเพียรไม่ได้หยุดหย่อนไม่ได้เป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน แต่ก็ไม่พออยู่ไม่พอกินอดอยากขาดแคลน ทุกข์ยากลำบากมาก เมียเป็นคนมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีส่วนผัวนี่เป็นคนสัมมาทิฏฐิ ต่อมาผัวก็ป่วยล้มป่วยลงลำบาก หาจะมีเรี่ยวมีแรงมาหากิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็ไม่ได้ ก็เลยปรับทุกข์กันบอกว่าฉันนี่คงจะเอาตัวไม่รอดแน่ ฉันจะอยู่ไปไม่รู้จะกี่วัน เธออย่าได้เป็นห่วงฉันเลย ที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเมียไม่ค่อยจะพอใจผัวเพราะผัวนั้นมีความคิดว่า ไอ้ที่เราเกิดมายากจนนี่เพราะไม่ได้ทำบุญไว้มั้ง ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ได้ลำบากเหมือนเราไม่ได้ขยันทำงานเหมือนเราเขาก็ร่ำเขาก็รวยเขาก็อยู่เย็นเป็นสุข เรานี่ไม่ได้หยุดได้หย่อนทำอะไรก็ขาดทุนทำอะไรก็ทุกข์ยากลำบากไปเรื่อย ผัวนี่ก็แอบไปทำบุญไปตักบาตรได้อะไรก็ทำบุญอยู่บ่อยๆเมียก็ว่าให้ เธอมัวแต่ทำบุญ ชิบหายหมด จะได้กินอะไร คนที่เขาไม่ได้ทำดูสิเขาร่ำเขารวยก็เยอะแยะแต่เธอทำไมต้องโง่ไปทำอย่างนั้น พูดยังไงผัวก็ไม่เถียงกลัวเมียจะเสียใจ ก็มีความรู้สึกว่าเมียเรานี่ก็คงจะ เข้าใจว่าบาปบุญไม่มีแน่นอน เมียก็เลยบอกผัวก็เลยบอกเมียว่า นี่เธอ คนพาล ไม่รู้จักให้ทานเพราะกลัวยากจน ส่วนบัณฑิตชน กลัวยากจนจึงขวนขวายในการให้ทาน เมียบอกว่าอย่ามาเทศอยู่ตรงนี้เลยถ้าอวดดีแล้วไปบวช ฉันจะไปหาใหม่ก็ได้ว่าอย่างนั้น แต่ก็พูดแต่ปากบอกใจก็ยังรักอยู่จะดีหรือชั่วก็เป็นผัวของเมียจะชั่วหรือเสียก็เป็นเมียของผัว ก็ยังรักกันอยู่ เอาไปเอามาผัวก็เลยล้มป่วย เมียก็ไปรับจ้าง ได้เงินมารักษาผัว ต่อมาก็ไม่หายเป็นโรคเรื้อรังเป็นคนลำบากพร้อมเหลืองหลงเรื้อรัง เมียก็เอาเงินมาส่งผัวให้ซื้ออาหารกิน ซื้อยากิน แล้วก็บอกผัวว่า เธออย่าเอาเงินนี้ไปทำบุญนะ อย่าเอาเงินนี้ไปให้ทานไปตักบาตร ไปทำบุญไปช่วยเหลือคนอื่นเธออย่าทำเด็ดขาดนะ ถ้าฉันรู้ฉันจะไม่ส่งมาให้เลยฉันจะไม่มาเยี่ยมเธอเลยฉันจะเสียใจมาก ผัวก็ไม่พูด ที่ไม่พูดนั้นคือไม่รับปาก แต่ก็ไม่เถียง ในใจก็คิดว่าเดี๋ยวเมียไม่รู้เราก็จะลักไปทานอีกไปทำบุญอีก ต่อมาเมียก็ส่งเงินมาแล้วก็เอาเงินมาให้ ผัวทั้งที่ป่วยอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ซื้อยากินบ้างมันก็ไม่หาย พอมันไม่หายก็ไปขอทานทีนี้ เมียส่งมาไม่ทันขอทาน เงินที่เมียส่งมานั้นก็แบ่งไปทาน หาของไปใส่บาตรบ้าง พอตอนหลังมาเมียรู้เข้าเสียใจหนัก นอกจากเสียใจแล้วใจเสียด้วย ไม่ส่งมาให้เลย ให้มันตายซะว่าอย่างนี้ ไม่รู้จักเจียมกะลาไม่รู้จักเจียมบอดี้ทุกยากเกือบตายก็ยังขวนขวายไปทาน ก็เลยน้อยใจและนอกจากน้อยใจแล้วก็ใจน้อย ไม่ส่งเงินมาไม่มาเยี่ยม แต่แอบมาอยู่หรอกมาถามชาวบ้าน แต่ไม่มาให้เห็นหน้ามาแอบดู แล้วก็แอบถามว่าพฤติกรรมของผัวนี้เป็นอย่างไร ชาวบ้านเขาก็ว่าโอ้น่าสงสารมาก เดี๋ยวนี้แกไม่มีเงิน รู้สึกว่า แกไปขอทาน ขอทานได้ก็กินครึ่งหนึ่งเอาไปทานต่ออีกครึ่งหนึ่ง เมียก็เสียใจหนัก ทีนี้ไม่มาไม่ส่งมา นานๆเข้า ชายคนนี้ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า เราคงไม่ได้ทำบุญมาก่อนเราจึงทุกข์จึงยากอย่างนี้ชาตินี้จะทุกข์จะยากจะล้มจะตายยังไงก็ขอให้ได้ทำบุญไว้บ้าง เผื่อชาติหน้ามี ถ้าสมมุติมันมีชาติหน้าเหมือนวันนี้มีพรุ่งนี้ เราก็อาจจะดีเหมือนชาวบ้านเหมือนคนอื่นเขาบ้าง เข้าทำนองที่บอกว่าทุกอย่างให้เขินขาดแลกง่าย บ่หอนลืมศีลธรรมพำเพียรหักษาไว้ แล้งและถ่วมถ่วมและแล้งขาดแหวงบ่สมบูรณ์ประเภทนี้ทำบุญพ่อแม่เฮาบ่ผ้าเข็ม เอาความดีเป็นลิ่มเมื่อวานนี้พูดถึงลิ่มจำได้ไหม ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ละทัสสานีวยายโต เอเตโขสหาโลเกเครื่องสงเคราะห์โลกคือการให้ทาน คือการพูดจาไพเราะอ่อนหวานคือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ คือการวางตนสม่ำเสมอ อันนี้เป็นลิ่ม เหมือนลิ่มสลักเพลารถเอาไว้ไม่ให้รถมันพังให้มันวิ่งไปได้ เพราะคนโบราณเราก็ฉลาดยังบอกว่าเอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้ค้นคงที ละทัสสานีวะยายโตละถะแปลว่ารถ อานียะแปลว่าลิ่มอัสสะแปลว่าเป็นละทัสสานีวะยายโต แปลว่าเป็นลิ่มสลักเผารถความดีนี่ก็เป็นลิ่มสลักใจสลักใจชาวโลกให้อยู่เย็นเป็นสุข วันนี้ ท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์ประกาศแต่พี่น้องมาตอกลิ่มมาขันน็อตให้แก่โลกให้แก่สังคม ชายคนนั้นก็ทำขอทานเขากินไป ขอไปขอไป วันหนึ่งแกเหนื่อยมากแกเป็นไข้ แกขอทานได้พอกินข้าวพอประทังชีวิต มีอาหารที่เหลือจากตนเองกินอยู่ครึ่งหนึ่ง ก็เลยเอาไปให้ทานแก่ผู้ขอทานคนอื่นสา เสร็จแล้วก็ไปนอนอยู่ใต้ร่มไม้ต้นหนึ่งแกเหนื่อย นอนแล้วก็ฝนตกเหมือนเมื่อคืนนี่แหละ แกก็ไปนอนอยู่ใต้ร่มไทร ในขณะที่นอนอยู่นั้นฟ้าผ่าเปี้ยงลงมา ฟ้าผ่าลงมาแล้วถูกแกตายพอดี ท่านทั้งหลายฟังให้ดีนะ ทุกข์ยากขนาดนั้นขอทานขนาดนั้นทำบุญขนาดนั้น ก็ถูกฟ้าผ่าตาย ที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไร มันมีเหตุ มันมีปัจจัยมัน เทวดาที่รักษาคุ้มครองโลกท้าวจตุโลกบาล พากันเห็นพฤติกรรมของชายคนนี้ ก็พากันประชุมปรึกษากันว่า ชายผู้นี้ทำแต่คุณงามความดีไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ใครเกือบจะเรียกได้ว่าแกมีศีล มีศีลไม่ได้ไปสมาทานกับพระ แกไม่เบียดเบียนผู้ใด แต่เสร็จแล้วแกก็ทำบุญทำทานแม้จะทุกข์ยากลำบาก พวกเทวดาทั้งหลายก็เลยพากันปรึกษากันว่า อันนี้เกิดมาจากกรรมเก่าของชายผู้นี้ ไม่ควรจะให้แกทรมานไปดลไปนาน ควรจะให้แกตายเสียให้มันจบไปเอาบุญข้างหน้า เพราะว่าปล่อยให้แกลำบากไปนานคนอื่นเขาจะเห็นผิดเป็นชอบเขาจะว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีจะมีอยู่ถมไป จะทำให้มิจฉาทิฏฐิเจริญขึ้นจะให้คนเข้าใจผิดมากขึ้นควรจะให้แกตายเสีย รับกรรมให้มันจบ ว่าแล้วประชุมกันอย่างนั้นก็ทำให้บันดาลให้เกิดฟ้าผ่า ชายคนนั้นอยู่ใต้ต้นไม้ นอนอยู่ฝนตกลงมาก็ฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาชายคนนั้นก็ตาย หลังจากตายแล้วก็ยังไม่แล้วนะมีเสือมาฆ่าไปกินอีกด้วย เสือไม่รู้มาจากไหนโผล่ออกมาจากในป่าคาบชายคนนั้นไปกินกินหมดเหลือแต่หัว หัวมันบ่แสบมันมีแต่กระดูกเสือเลยไม่กิน ภาษาลาวก็เรียกว่าหัวคอหล่อยังแต่หัวคอหล่อ เสือเอาไปกินเหลือแต่หัว ชาวบ้านก็เล่าลือไปว่าชายทุกขตะคนขอทานคนนั้นคนใจบุญขอทานคนนั้น น่าอนาถใจน่าอเนจอนาถฟ้าผ่าตายอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วเสือก็จะฆ่าไปกิน ส่วนภรรยาได้ยินข่าวเข้า ก็ทั้งโกรธทั้งน้อยใจทั้งเสียใจคิดถึงผัวไปทานหมด ยาก็ไม่เอาไปซื้อกินเอาไปทานหมดสมน้ำหน้าตายเสียได้ก็ดีว่าอย่างนี้ แต่ใจที่มันแค้นก็พูดอย่างนี้แต่ใจหนึ่งก็รักสงสารคิดถึงผัว ก็มาดู มาดู มาดูก็มาเห็นหน้าเหลือแต่หัว ก็ผัวจริงๆร้องห่มร้องไห้ไปเอาจอบมา เอามากระจกมาบ้านเฮาว่ามาขุดสองจอกตอนนั้นแล้วฟังหัวมันจะอย่างอย่างนอกไม่ได้ฝังเบิดโต มาก็มาขุดเอาจอบมาขุดสองสามจอกเท่านั้นก็เอาหัวผัวลงไปฝัง ฝังแล้วก็น้อยใจ เครียดแค้นให้ผัวแต่ก็ทั้งรักทั้งแค้น เพราะว่าเป็นผัวเป็นเมียกัน นางก็กัดนิ้วมือตนเองกัดออกมาเป็นเลือด แล้วก็มาเขียนใส่หน้าผากผัว บุญไม่ช่วยว่าอย่างนี้ เขียนใส่หน้าผากผัวว่าบุญไม่ช่วย เอาเลือดมือนี่เขียน เขียนบุญไม่ช่วยแล้วก็ฝังหัว ฝังเสร็จแล้วก็ไปเอาดอกไม้ป่ามาบูชา มาบูชาหลุมศพหลุมหัวไม่ใช่หลุมศพหรอก <laughs> เสร็จแล้ว แกก็ก้มกราบข้างศพข้างหลุมศพขอขมาผัว ที่ได้กระทำไม่ดีไม่งามที่ได้โกรธได้แค้นแต่ก็ยังรักยังอาลัยอยู่ที่ได้ทำไปเช่นนี้ก็เพราะความโกรธที่ผัวไม่ปฏิบัติตามไม่ให้ทานก็ไปหาทาน ฝังหัวผัวแล้วก็แกก็กลับบ้านไปทำงานไปหารับจ้างต่อไปไม่เคยคิดว่าจะไปทำบุญหาผัวเลยเพราะว่า แกไม่เชื่ออยู่แล้ว ต่อมาอีก มีข่าวใหญ่เกิดขึ้น พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดิน อัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินทรงประสูติเป็นพระราชโอรส พูดง่ายๆว่าเมียพระเจ้าแผ่นดินภาษาบ้านเรามันง่ายดี ออกลูกออกมาเป็นลูกชาย มีรอยแดงๆตรงหน้าผากว่าบุญไม่ช่วย เสร็จแล้ว เด็กคนนั้นก็เป็นเด็กประหลาดร้องไห้ไม่รู้จักหยุดจะหย่อน คงจะร้องไห้เหมือนอาตมานี่แหละ เกิดมาร้องไห้ใหญ่แม่เล่าให้ฟังว่าเกิดมากวนโลก เกิดตอนยามกลางคืนเกิดมาแล้วร้องไห้ไม่รู้จักหยุด แสดงว่าเกิดมาเทศเลย ร้องไห้นี่เป็นการแสดงความทุกข์อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเกิดเป็นทุกข์เกิดมานี่มันทุกข์ตัวทุกข์ตัวมันจะไห้เนาะใครมันเกิดมาเป็นสุขเป็นสุขมันก็หัวฮ่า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 มาตัว แต่ละคนเกิดมาจึงร้องไห้มา ร้องไห้กำกำปั้นกำกำปั้นด้วย โยมผู้หญิงคงจะเห็นลูกตนเองออกมา ใหม่ๆออกมากำกำปั้นแดงๆแล้วร้องไห้ ร้องไห้ดิ้นกระเดวกระเดว แสดงว่าเกิดมามีกรรม เวลาตายจึงแบมือตายไม่มีดอกคนตายกำกำปั้นมีไหม เขาให้เปิดหน้าไปล้างศพเพื่อจะได้ดูมือคนตายไม่ได้เอาอะไรมือคนตายมือแบเขาให้ล้างมือศพแต่พวกเราไม่ค่อยดูหน้าดูมือดอก ล้างกาพุ่นไปสู่ที่ชอบที่ชอบเด้อญาติที่หลอกอย่ามาหลอกคอยเด้อมันปะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ ความจริงเขาให้เราไปล้างหน้าศพล้างมือศพให้เราได้พิจารณาว่าเกิดมามีแต่ตัวเปล่าๆเวลาจากไปก็แบมือนะไม่เอาอะไรไปด้วยนะแต่เกิดมานี่มีกรรม จะกอบจะโกยจะเก็บจะกำจะกิน กำแล้วก็เอามากินเด็กน้อยๆพ่อแม่ต้องใส่ถุงมือให้ไม่มีอะไรจะกินกินกำปั้น นอนกัดกำปั้น พูดไปมากยิ่งมากนะเดี๋ยวจะหิวข้าว ไปหอดใส่ระบาดเนี่ย <laughs> ไปถึงเกิดมาบุญไม่ช่วยหน้าผากสีแดงๆร้องไห้ไม่รู้จะหยุดจะหย่อน ร้องไห้ไม่รู้จะทำอย่างไรร้องไห้มาแล้ว3 วัน 3 คืน พี่เลี้ยงนางนมตลอดทั้งแม่เอาใส่นม กินนมแล้วก็ร้องไห้เอาออกจากนมแล้วก็หยุดร้องไห้ไม่รู้จักหยุดจะหย่อน พระราชาก็เลยประกาศไป ถ้าผู้ใดมาทำให้เด็กนี้หยุดร้องไห้จะให้รางวัลอย่างงาม ทั้งพระราชาเองและ พวกราชสำนักช่วยกันลบตัวหนังสือสีแดงที่หน้าผากนั้น ว่าคนอย่างไรอย่างนี้จะต้องตั้งชื่อว่านายบุญไม่ช่วยซะแล้วใช่ไหมล่ะ ในนี้มีคนชื่อบุญช่วยเยอะ คุณโยมบุญช่วยมาจากเมืองชลบุรีนู่น ไม่มีนะคนที่ชื่อว่าบุญไม่ช่วยไม่มีเพราะเรารักบุญเราบางคนบุญช่วยบุญมีบุญมากบุญล้นบุญเหลือบุญหลาย บ่มีบุญดอกพัวซื้อว่าบุญหน่อยบุญบ่เหลือบุญบ่มีอยู่บ่จุติ บ่มี แต่คนนั้นบุญไม่ช่วยบุญไม่ช่วย ก็ประกาศไป ถ้าผู้ใดมาสามารถทำให้เด็กคนนี้หยุดร้องไห้ จะให้รางวัลอย่างงาม ส่วนนางผู้เป็นเมียนี่ก็ยังแก่อยู่ คนนั้นไปเกิดแล้วหัวคอหล่อไปเกิดแล้ว ก็เลยได้ยินข่าวประหลาดก็เลยไปขอเฝ้าไปกราบทูลพระราชาขอเข้าเฝ้าขอเข้าพบ เด็กราชกุมารที่เกิดมาใหม่ๆพอไปเห็นหน้าผากเด็ก จำได้ ลายมือของตนเองจำได้ เป็นไผสิชื่อลายมือเจ้าของบ่ได้เนาะ ก็เห็นเอ๊ะนี่มาลายมือเราจริงๆนี่ที่เขียนแต่หน้าผากนี่ บุญนี่มันมีจริงๆเนาะบอกว่าอย่างนี้ ผัวของเราได้มาเกิดเป็นโอรสของพระราชาเสียแล้วนี่บุญมีจริงๆไม่ใช่บุญไม่ช่วยในบุญช่วย ว่าแล้วนางก็เอามือไปลูบหน้าผาก ลูบเบาๆก็หายไปเลยลบไปเลย คนอื่น เขาพยายามหาสิ่งหาของอะไรมาลบมันไม่ยอมออก ทั้งราชสำนักลบไม่ออก ลบไม่สูญ แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นลูบเบาๆมันก็หาย เพราะนางเขียนด้วยมือของนางเอง การลูบครั้งนั้นเพื่อจะโดยนางตั้งใจว่าบัดนี้บุญช่วยแล้วไม่ใช่บุญไม่ช่วย ถ้าบุญมีจริงๆขอให้ตัวหนังสือนี่มันลบหายไปนางอธิษฐานในใจอย่างนั้น ก็มือลูบไปมันก็หาย ตัวหนังสือก็หายไปเลยเด็กก็หยุดร้องไห้พอดี พระราชาก็เลยบอกว่าเธอปรารถนาสิ่งใด แก้วแหวนแสนสิ่งเพชรนิลจินดาต้องการสักเท่าไร เราจะมอบให้ นางนี้ก็บอกว่า หม่อมฉัน ถ้าเป็น พระมหากรุณาธิคุณต่อหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ปรารถนาสิ่งใด ขอให้หม่อมฉันได้อยู่ใกล้ๆราชโอรสได้เลี้ยงจนเขาใหญ่เขาโต หม่อมฉันปรารถนาเพียงเท่านี้พระเจ้าแผ่นดินก็ดีใจ พอเด็กคนนั้นได้นั่งอยู่ในตักได้นอนอยู่ในตัก ของนางคนนี้ก็หยุดร้องไห้ ถ้าเอาไปใส่ตักคนอื่นเอาไปใส่ตักแม่จริงๆก็ยังร้องไห้อยู่ นางนี้ก็เลยเป็นแม่เลี้ยงตลอดไป อยู่อย่างมีความสุขในพระบรมมหาราชวัง ก็เลยสถาปนาตั้ง ฐานันดรให้นางนั้นเป็นวรมาตา เป็นพระวรมาตาเรียกว่าเป็นแม่อันประเสริฐ อันนี้เป็นฐานันดร ก็เลยอยู่ด้วยกันในพระราชวังอย่างมีความสุขนางนี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าโอ้บุญมีจริงๆเนาะ แล้วก็พระราชทรัพย์ที่พระเจ้าแผ่นดินมอบให้ นางก็เลยขอว่า เอาอย่างนี้ขอให้หม่อมฉันได้พอได้มีอะไรวันละเล็กวันละน้อยพอได้ทำบุญพอได้ให้ทาน เพราะนางระลึกถึงเรื่องที่เก่าแก่ที่เคยกระทำมาว่าเชื่อว่าบุญไม่มี เห็นว่าผัวให้ทานไม่ได้ผลอะไร นางก็เลยได้เงินได้ทองจากราชสำนัก ก็ให้ทานทุกวันใส่บาตรทุกวัน แล้วก็อุ้มลูกไปด้วย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ลูกหรอกผัว เรื่องนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้เป็นอุทาหรณ์ให้ท่านได้เห็นว่าบุญนี่มีจริงๆ บุญช่วยอยู่ไม่ใช่ไม่ช่วยนะ แต่ว่ามันบางทีมันก็ต้องรอคอย